อนิจจังทุกขังอนัตตานี่สามอันนี้ความจริงอันเดียวกัน ความจริงอันเดียวกัน อนิจจังทุกขังรวมอยู่ในอนัตตา รวมอยู่ในอนัตตาทางฝ่ายมหายานเขาก้าวหน้าในเรื่องนี้คือว่า เขาบอกว่า ลักษณะสามนี่ความจริงเป็นเอกลักษณะ คือลักษณะอนัตตาหรือลักษณะสุญญตา อนิจจังอันใดทุกขังก็อันนั้นทุกขังอันใดอนัตตาอันนั้น เพราะฉะนั้นสรรพธรรมทั้งปวงจึงเป็นอนัตตา หรือพูดง่ายๆว่าสรรพธรรมทั้งปวงจึงเป็นสุญญตา ทำไมถึงว่าอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตาด้วย ทำอันใดสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ไม่เที่ยงแสดงว่าสิ่งนั้นไม่มีสาระไม่มีสาระคงที่มันถึงไม่เที่ยง ถ้ามีสาระคงที่แล้วจะเที่ยงจะต้องเที่ยงเพราะสาระของมันไม่คงที่มันจึงไม่เที่ยง เพราะไม่เที่ยงมันจึงทนไม่ได้ นะก็เมื่อ ไม่มีสาระ แล้วมันคืออะไรล่ะก็คือสุญญตานั่นเอง